ドラえもん、のび太の牧場物語。
สวัสดีครับผมวันนี้ก็โดราเอมอนกันอีกเช่นเคย ตอนนี้ก็ EP 15 แล้ว เอาละถ้าจำไม่ผิดเนี่ยโดราเอมอนได้หลอกหน่อยไม่ใช่เดี๋ยวได้บอกเราเอาไว้ ว่าจะมีเทศกาลในวันนี้ประกวดพืชผลในฤดูร้อนนั่นเอง เอาละแล้วเราก็มาอยู่ในงานเทศกาลเราก็ไปแจกของกันก่อนเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์นะแล้วเราก็ไปเข้าร่วมงานเทศกาลครับผม งานเทศกาลนี้ขาดผมไม่ได้ไง นายกรัฐมนตรีผมขอเข้าร่วมด้วยครับงั้นนายโชว์ของหน่อยสิ จัดไปครับผมนายกรัฐมนตรี เอาข้าวโพดผมไปยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ประกวดพืชผลในฤดูร้อน อันดับแรกเราต้องขอแนะนำกรรมการกันก่อน คนแรกเจ้าของร้านอาหารหนึ่งเดียวในเมืองเรา คุณคาเฟส ฉันจะกินทุกอย่างให้หมดเลยอ่ะไม่ใช่สิ ฉันกินไม่ได้นี่นา และคนต่อมาเจ้าของฟาร์มเลี้ยงไก่คุณเฮเรน ฉันรักฟาร์มไก่ของฉันและฉันก็รักอาหารที่จะให้ไก่ เอาละอันดับต่อไปแนะนำผู้เข้าประกวด คนแรกมิสเตอร์โบฮูจากเมืองข้างบนนี่เอง คนที่สองเจ้าเก่าโนบี้ คนที่สามจากเมืองอื่นคุณอัน เจ้าเก่าหน้าเดิมทั้งนั้นเลย เอาละหลังจากแนะนำตัวเสร็จแล้วเราก็ขอเชิญกรรมการให้คะแนน คุณคาเฟส มิสเตอร์เฮเลน เชิญ เอาละกรรมการให้คะแนนเรียบร้อยแล้วเราก็มาประกาศผลกันดีกว่า อันดับแรกคนที่ได้ที่สามก็คือ โนบี้เจ้าเก่าเวลาเดิม มันเป็นพืชผักที่แย่ไปหน่อยนะ มันจะทำให้ไข่ไก่คุณภาพแย่ ลองใส่ปุ๋ยดูสิ นั้นก็ต้องแนะนำว่าเชิญมาลงแข่งในปีหน้า อันดับต่อไปที่สองก็คือมิสเตอร์เบอร์ฮูด มันเป็นพืชผลที่ดี แต่มันก็ยังไม่ดีที่สุดนะขยันทำงานเข้าล่ะ เช่นนั้นคงขอแนะนำให้มาใหม่ในปีหน้า เอาละอันดับสุดท้ายคือ winner ของเราคุณอัน พืชผลของเขามันดูดีมากเลย รสชาติมันต้องดีแน่เลยเชื่อฉัน เช่นนั้นเราก็ได้ผู้ชนะแล้วขอเชิญผู้ชนะขึ้นรับถ้วยรางวัล เอาละ Lady and Gentlemen มาปรบมือรอบๆให้กับผู้ชนะด้วยครับ และผมก็ขอกล่าวจบการประกวดพืชผลในฤดูร้อนเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้ทุกคนกลับบ้านและพักผ่อนแล้วมาร่วมงานในปีหน้า มีแค่นี้นะ เราไปหานางฟ้าดีกว่า คุณนางฟ้า ผมเอาของมาให้ครับ ผมรู้คุณนางฟ้าน่ะชอบโยเกิร์ตใช่ไหม
こんにちは。
อยากรู้ละสิผมรู้ได้อย่างไร ผมฟังจากที่คนอื่นเขาเล่ามา
ありがとう。
อ้าว เกิดอะไรขึ้นกับคุณนางฟ้า คุณนางฟ้าหาอะไร
あれ？
นั่นมันคุณเวร่านะกำลังทำอะไรอยู่น่ะ ดีจ้าเป็นเด็กดี สวัสดีครับคุณเวล่า อะ สวัสดีตอนบ่ายครับคุณเวล่า นั่นนายเองเหรอโนบี้ นายทำให้ฉันตกใจเกือบตายแน่ ขอโทษด้วยครับ
いいえ。
ไม่เป็นไรหรอกจ้า แล้วเธอมีอะไรกับฉันเหรอ ผมแค่ผ่านทางมาครับ แล้วคุณมีอะไรให้ช่วยไหมครับ อย่างนั้นก็ดีเลย นายรู้ใช่ไหมว่าถ้าฉันไม่อยู่ที่นี่น่ะ Elder Tree มันจะมีปัญหา อย่างนั้นเหรอครับ แต่ฉันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องซ่อนมัน พูดเรื่องอะไรครับผม ออกมาเถอะจ้า น้องกระต่ายนี่เอง โอ้ นั่นมันแรบบิทกระต่ายนี่นะ ใช่ น้องกระต่ายเนี่ยกินหญ้ารอบๆ
実は。
Elder Tree เนี่ยแหละ สำหรับชาวบ้านแล้วเนี่ยรอบๆ Elder Tree เนี่ยเป็นที่สักการะบูชา ฉันกลัวว่าถ้าพวกเขามาเห็นเข้าแล้วก็เด็กคนนี้จะเป็นอะไรไป ฉันก็เลยให้อาหารเขาเท่าที่ฉันพอมี
だから。
และตอนนี้นายก็รู้แล้ว นายก็ช่วยฉันดูแลน้องหน่อยนะ เขาจะโตมา
でも。
แต่ฉันก็ไม่อยากให้ใครเห็นเขา
だけど。
แต่มันเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องปกป้อง Elder Tree ไม่ใช่เหรอครับคุณเวล่า ใช่ แล้วมันก็เป็นงานที่ยุ่งยากมากเลยรู้ไหม
僕が。
งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยคุณให้อาหารน้องกระต่ายเองครับ นายจะช่วยเหรอ มันจะไม่ทำให้เธอยุ่งใช่ไหมโนบี้ โอ้ยแค่นี้ไม่เป็นปัญหาหรอกครับผม การให้อาหารพวกมันเนี่ยมันก็เหมือนกับให้รางวัลกับตัวเองเหรอครับ แล้วเรื่องงานของคุณมีอะไรให้ช่วยไหมครับ โนบี้ เธอเป็นเด็กดีนะ ถ้านายสามารถเอาอาหารมาให้ได้ทุกวันก็เยี่ยมไปเลย ไม่มีปัญหาครับผม
でも。
แล้วเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นล่ะเป็นไงบ้าง ก็โอเคครับ
もちろん。
เอาล่ะ เล่นมาตั้งนานผมเพิ่งรู้ระบบนะครับว่าซูมเข้าซูมออกหน้าจอได้ด้วย ไม่น่าเชื่อ เอาครับน้อง เอาอาหารไปเลย ชอบไหมชอบไหม ไม่ชอบแฮะหนึ่งดวง แต่คุยเนี่ย5 ดาว
よしよし。
โอเคคุยไปแล้วน้อง เอาล่ะไปอัปเกรดอุปกรณ์กันหน่อยนะครับ เอานั่นมันเบรกนี่นา เขามาทำอะไรนะ ลองตามไปดูดีกว่า เขากลับบ้านเหรอ ถ้าอย่างนั้นเขาจะรีบวิ่งมาทำไม ฉันจะต้องไปดูซะหน่อยแล้ว
うーん。
เฮ้ยโนบี้ เอ้าคู่หู แล้วนายมายืนหน้าร้านสมิตตี้ทำไม ฉันเห็นเบรกที่ฟาร์มน่ะ แล้วเขาดูแปลกๆนะ นายนี่มันสอดรู้สอดเห็นจริงๆเลย งั้นเดี๋ยวฉันลองช่วยดูหน่อยกัน เยี่ยมไปเลย ได้มาแล้ว แล้วเราใช้มันยังไงเนี่ย นั่นมันอะไรนะเบรก เฮ้ยโนบี้นายเข้ามาได้ไงเนี่ย ตกใจอะไร ไม่มีอะไร แค่ฉันเจอเจ้านี่เท่านั้นเอง นั่นมัน Invention Inventor นี่นะ อะไร นายรู้จักมันเหรอ ฉันยังไม่ได้บอกใครเนี่ยว่าฉันเจอมัน ไม่ นั่นน่ะเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งของโดเรมอน เอ้า มันเป็นของเล่นกันเหรอเยี่ยมไปเลย ไม่ได้บอกอย่างนั้น เขาคงไม่รู้หรอก ก็นายเรียกมันว่าอุปกรณ์นะ ลองดูสิโนบี้ สิ่งที่นายต้องการอ่ะ ออกมาเป็นบลูพรินท์ได้เลยนะ ว้าวแล้วเนี่ยแหละง่ายไหมล่ะ แล้วฉันก็จะกลายเป็นคนใหม่ เฮ้ยเบรก แกทำอะไรอยู่น่ะ อะพ่อ ฮะ นี่มันเครื่องจักรอะไรกันเนี่ย คือ เฮ้ย บูปรินท์พวกนี้คืออะไร ฉันสร้างมันขึ้นมาเองแหละ เอาคืนมานะ ไม่มีทาง แกสามารถวาดบูปรินท์ได้สวยขนาดนี้ยังไง โอ้โห ฉันรู้แล้ว มันต้องเกี่ยวกับสิ่งนี้แน่ๆ ใช่นะครับ นั่นน่ะเป็นของโดเรมอนละ ถ้านายใช้เจ้านี่แล้วจากนั้นก็ โอ้นี่มันสุดยอด ถ้าใช้มันแล้วก็งานง่ายขึ้นเยอะ เฮ้ยนั่นของผมนะ จริงๆแล้วมันเป็นของฉันนะ มีปัญหาไง ฉันเป็นพ่อแกนะ เสียงของเขาดังเหมือนใจแอนเลย เถียงไม่ออกเว้ย เฮ้ย เดี๋ยว นั่นแกจะไปไหนน่ะ ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ แล้วเครื่องมือของฉัน อ๋อ ขอโทษทีโดเรมอน แต่ฉันขอยืมไปสักหน่อยได้ไหมล่ะ อะไรนะครับ พวกเรามีปัญหากับมันนะครับ ทำไมรู้ไหมจากเจ้าสิ่งนี้ฉันจะสามารถสร้างอุปกรณ์ที่นายไม่เคยเห็นได้เลยนะ แต่ผมจะได้มันคืนใช่ไหมครับ ฮะ นายหมายความว่าไงเนี่ยโนบี้ แน่นอนเจ้าหนู มันจะต้องเป็นอะไรที่นายคาดไม่ถึง โอ้ เมื่อพูดถึงแล้วฉันมีไอเดียแล้ว ถ้านายมีวัสดุแล้วก็มีเงินแล้วก็ฉันสามารถสร้างมันให้เป็นจริงได้ โอ้ย อย่างนี้มันจะเยี่ยมไปเลย ไอ้นี่มันเรื่องซีเรียสนะเฟ้ย เรื่องทั้งหมดก็จบลงด้วยดี ถ้านายต้องการมันคืนมันแล้วก็นายก็ต้องควรกระตือรือร้นหน่อยนะ อะไร นายนี่มันโง่จริงเลยโนบี้ ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาจะทำยังไงเล่า เฮ้ยนายว่าใครว่าโง่เนี่ยฮะ โดเรมอนฮะนายว่าใครฮะหยุดนะโดเรมอนอย่าหนีนะ เอาละครับเนื่องจากฤดูนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะเป็นฤดูใหม่เราก็ต้องไปหาปลาในตำนานตัวใหม่มาตกกัน นะซึ่งปลาในตำนานตัวใหม่เนี่ยมันก็จะอยู่แถวแถว นี่แหละครับผมน้ำตกตรงนี้แหละตกเข้าไปในน้ำตกเลยนะเรามาดูกันว่าปลาในตำนานตัวนี้คือปลาอะไรครับผมมารอดูกันครับ เห็นเงาไหม น้ำตกบังหมดเลยครับผม ปลามันจะมาตอนไหนวะ โอ้มาแล้ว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 ครับผมมาดูซิมันปลาตกขึ้นมาเฮ้ย ถึงลากยัง ปลานี่คือพิราลูกูยาวตั้ง2เมตร98เกือบ3เมตรเฮ้ยโดบี้แกถือไหวได้ไงวะเฮ้ย โดยเจ้าปลาพิราลูคูเนี่ยหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าปลาช่อนยักษ์อเมซอนนะครับผมจะมีหัวคล้ายๆปลาช่อนแต่ไม่มีหนวดรูปร่างคล้ายๆปลากระบอกนั่นเองนะสถานที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะอยู่แถวๆลุ่มน้ำอเมซอนนั่นเอง นะครับจากสถิติเนี่ยเจอตัวยาวสุดนะในโลกนี้นะครับผมเจอตัวยาวสุดเนี่ยประมาณ 4.5 เมตรนะน้ำหนักเนี่ยประมาณสัก400กิโลกรัมอ่ะต้องถือกัน4คนเลยทีเดียวนะ เอาละในเรื่องเราตกปลาใหญ่ได้แล้วเนี่ยเราต้องไปโชว์ให้คุณแซนดี้ดูกันหน่อยนะครับผมว่าปลาเนี่ยเราตกพิราลูคูหรือปลาช่อนยักษ์อเมซอนมาได้แล้วครับคุณแซนดี้ผมเอาปลามาให้ดูแล้วครับคุณแซนดี้ นี่เป็นไงล่ะคุณแซนดี้ใหญ่ไหมโอ้โนบี้ดูสิ ดูอะไรเหรอครับ นั่นมันปลาช่อนยักษ์อเมซอนนี่นะ ใช่แล้วครับผมนี่ผมตกมาเองกับมือเลยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาเลยโนบี้ฉันขอสเก็ตมันลงกระดาษหน่อยได้ไหมล่ะแน่นอนครับคุณแซนดี้ผมไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว นี่นายรู้ไหมว่าพวกมันเนี่ยนะมีครีบที่ทรงพลังที่สามารถทำให้มันกระโดดขึ้นไปเหนือน้ำได้ละ พวกมันนะมีถุงลมที่เก็บอากาศหายใจได้คล้ายๆกับปอดนั่นแหละ บางครั้งเนี่ยพวกเราก็จะเห็นพวกมันเนี่ยชอบเอาหัวโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ จริงเหรอครับ เอาให้เราเลือกอีกแล้วเอาเลือกข้อแรกแล้วกัน แล้วคุณเคยเห็นพวกมันไหมครับคุณแซนดี้ แน่นอนเคยสิอ๋อจริงเหรอครับผมชอบจับมันนะครับ แน่นอนนายจับมันได้อยู่แล้ว ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับถ้านายมีอะไรแล้วก็มาถามฉันได้ตลอดนะ ครับผมแล้วผมจะมาหาอีกนะครับ เอาละครับผมได้เวลาอัปเกรดเครื่องมือกันแล้ว นะเราขออัปเกรดนะครับคุณสมิตตี้ เอ๊ะแต่รู้สึกมีฟังก์ชันใหม่ Buy Maker เหรอครับผม มี Seed Maker กับ Mill Mill นี่น่าจะเป็นเครื่องบดแป้ง ซื้อเครื่องบดแป้งดีกว่า เนื่องจากผมเคยซื้อข้าวมาครับผม เครื่องบดแป้งนี่น่าจะสามารถเอาข้าวมาบดเป็นแป้งได้ เครื่องโม่แป้งดีกว่า ซื้อเครื่องโม่แป้งดีกว่าครับผม ของพอไหมเนี่ย น่าจะพออยู่ครับ โอเค ซื้อเครื่องโม่แป้งครับผม มันคือเครื่องจักรสำหรับโม่แป้ง นายสามารถโม่แป้งได้และทำอาหารไก่ได้อีกด้วย เดี๋ยวฉันจะนำมันไปให้ในฟาร์มของนายก็แล้วกัน นี่โนบี้ นายจะสร้างเครื่องโม่แป้งสินะ เอาละงั้นไปติดตั้งมันกันเลย ไปกันเลยครับ นายจะลองมันหน่อยไหม ถ้ามันโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ หวัดดีคู่หู อ้าวหวัดดีโดราเอมอน ฉันได้ข่าวว่านายได้เครื่องโม่แป้งมานี่ สายข่าวนายนี่มันไวมากเลยนะ นายจะให้ฉันสอนใช้งานไหมล่ะ เอาสิครับ สอนมาเลยโดราเอมอน เอาสิ โอเค งั้นเข้าบทเรียนกันเลย นายต้องรู้ไว้ว่ามันทำได้สองอย่างคืออาหารไก่กับแป้ง โอ้ยมันฟังดูดีไปเลยแล้วมันใช้งานยังไงล่ะ โอ้ยมันง่ายมากเลย แค่นายใส่วัตถุดิบลงไปแค่นั้นเอง นายอะนะต้องใส่ข้าวโพดไปสำหรับอาหารไก่แล้วก็ใส่ข้าวสาลีเข้าไปสำหรับแป้ง ข้าวโพดงั้นเหรอ แล้วก็ข้าวสาลี โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะมีความต้องการอะไรมากกว่านั้นนะ ขอบใจนายมากนะสำหรับเปิดคอร์สสอนฉันเนี่ย ฉันเข้าใจอะไรขึ้นเยอะเลย มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นายต้องทำงานหนักขึ้นอีกอย่างแน่นอน แน่นอนเมื่อเราได้มันมาแล้วเราก็ต้องมาทำอาหารกันสิครับ ผมก็จะเอาแป้งสาลีที่ผมซื้อมาเนี่ย เยอะแยะมากมายมาทำเป็นแป้งให้หมดเลย <laughs> ซื้อมาเยอะครับผม ตอนนั้นผมเข้าใจผิดเนื่องจากผมเข้าใจผิดว่าผมเอาแป้งข้าวสาลีเนี่ยมาบดแล้วมันก็จะได้แป้งเลยที่จริงมันต้องมีเครื่องโม่แป้งมาก่อน โง่มาหนึ่งฤดูกาล นะงั้นฤดูกาลนี้ผมก็จะทำมันให้ได้ พอได้แป้งมาผมก็จะไปทำขนมปัง มายัดเข้าไปเลยทีละ99ชิ้นเนี่ยแหละ นะยัดเข้าไป ดูยัดเข้าไปปุ๊บ ผมก็จะได้แป้งกลับมา นั่น แล้วผมก็จะเอาแป้งพวกนี้ไปทำขนมปัง นะมาเสร็จผม นะเราก็ต้องเลือกแบบฟรีสไตล์นะครับผมเนื่องจากเราไม่มีสูตรขนมปัง เราก็เลือกแป้งเนี่ยแหละที่ผมมีนะ200กว่าอันนะครับผม200กว่าอันดาวของแป้งเนี่ยขึ้นอยู่กับ หญ้าที่ปลูกข้าวสาลีที่เราปลูกมาแล้วเราก็เลือกว่า rolling pin นะเราก็ใจเลยผมจะใส่ทีละ25อันนะครับผมเพื่อว่า rolling pin ตัวเนี้ย นะถ้าเราทำทีละ25หรือ20ถึง25แหละผมจำไม่ได้นะ rolling pin ตัวเนี้ยมันจะขึ้นดาวนะครับผมหมายความว่าอุปกรณ์พวกนี้เราจะมีความชำนาญมากขึ้น แล้วเราก็ได้ขนมปังมาแล้วพอเราได้ขนมปังอย่างนี้มาเราก็จะเอาขนมปังไปขายกันนะครับ <laughs> เราจะเอาขนมปังไปขายกัน ซึ่งเนื่องจากผมมีข้าวมากมายผมจะมีขนมปังหลายเกรดเลยถูกไหมเนื่องจากเราทำ rolling pin เนี่ย up level ขึ้นมาเรื่อยๆนะขนมปังก็จะมีหลายเกรดผมก็จะเอาขนมปังพวกเนี้ยไปเทขายให้หมดเลยแล้วเราก็จะมาดูเงินกันว่าเราจะได้เงินกันสักเท่าไหร่นะครับผม นะผมซื้อหญ้ามาถูกมากเลยแล้วเราสามารถปลูกเองได้ด้วยเราเทขายกันแล้วมาดูกันโดเรมอนมาแล้วโดเรมอนให้เงินข้าซะ <laughs> 4 โมงจะ6 โมงเย็นแล้ว โยนเข้าไปเป็นเวลานานมากแล้วเราก็มานั่งรอกัน <laughs> นี่เป็นไงล่ะขนมปังผมใส่เข้าไป ไร้ขีดจำกัด นะมาแล้วโดเรมอนเอาเงินมาเอาเงินมาเฮ้ยเอาเงินมาเดี๋ยวนี้ข้าจะรวยแล้วได้เงินเท่าไหร่มาดูกันครับผม นะมาดูกันมาดูกัน นะ6 โมงเย็นแล้วครับนั่นเป็นไงล่ะ ได้มา300,000กว่าจี ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคุ้มกับระยะเวลาที่เสียไปหรือเปล่า นะ เอ้าจะมาซื้อของเข้า cutscene เฮ้ยเจมม่า เฮ้ยยินดีต้อนรับนายนี่มาถูกเวลาเนี่ยฉันกำลังรออยู่เลย ฮะรอฉันเหรอ เฮ้ยเจมม่าให้ปุ๋ยแล้วครับโอ้ยเอาไปเลยนี่แหละ ขอบใจมากโนบี้นายช่วยฉันได้เยอะเลย พ่อฉันนะมัวจะไปตามหาฮาเวสสไปอะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่เช้าแล้วพวกเราก็เลยต้องมาจัดร้านกันเองเนี่ยแหละ แม่ฉันน่ะนะโมโหมากเลยรู้หรือเปล่า เขายังไม่เลิกตามหาฮาเวสสไปอีกเหรอ โอ้ยเขาเชื่อเป็นจริงเป็นจังเลยนะว่ามันมีจริงนะเขาออกไปตามหาทุกวันเลย ฮะเขาออกไปตามหาตลอดเลยอย่างนั้นเหรอ ใช่เขาเนี่ยมันไปเจอเรื่องราวในหนังสือ แล้วเขาก็เชื่อมันนะ ฉันก็ไม่อยากสนใจหรอกนะแต่ถ้าพวกเราไม่ได้ทำพวกนี้เอง ฉันก็อยากจะเชื่อนะและอยากให้เขากลับมาแม่กับพ่อฉันจะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งโอ้ยอย่างนั้นเดี๋ยว ฉันไปดูให้เองแล้วกันเลือกข้อแรก แล้วทำไมเธอไม่ไปหาฮาเวสสไปกับเขาล่ะ ฮะ เอาจริงไง จะได้ช่วยเขาหาเจอเร็วๆไงล่ะ แต่พวกเราก็ไม่รู้นะว่ามันมีจริงไหม
きっと。
ก็ถ้ามาร์คคิดว่ามันมีจริงแล้วก็เขาก็ต้องหาให้เจอนั่นแหละ ถ้าพวกมันมีจริงนายคิดหรือว่าพวกเราจะเจอมันน่ะ
それに。
แต่ถ้าฉันไปช่วยเขาหาแม่ของฉันกลับมาเขาต้องโกรธแน่เลย
だけど。
แต่เธอเป็นเด็กนะ เธอก็ไม่ควรคิดเกี่ยวกับเรื่องงานตลอดเวลา ที่นายพูดหมายความว่าไงเฮ้ยนายกับฉันมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะ ขอโทษขอโทษ ฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้น แล้วเด็กเนี่ยทำงานช่วยพ่อแม่ไม่ได้หรือไง แล้วเธอต้องการฉันอยู่ด้วย
やっぱり。
อย่างนั้นการหา Harvest Sprite มันคงไม่น่าสนใจเท่าไหร่หรอก แต่พ่อของคุณเนี่ยก็ไม่มีความรู้ใหญ่เลยเนี่ย ไปเชื่อเรื่องอะไรเด็กๆ นายจะมาพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
確かに。
มันเป็นสิ่งที่เขาสนใจเท่านั้นเอง
でも。
แต่ฉันต้องช่วยแม่ของฉันจัดของ เอาเจมม่าลูกทำอะไรอยู่นะ สวัสดีค่ะโนบี้มาชวนหนูไปข้างนอก โอ้ขอโทษนะจ๊ะโนบี้ที่สร้างปัญหาให้แต่พวกเรายังอยู่ดีมีสุขกันนะ สวัสดีครับคุณเจนนี่ มาร์กน่ะไม่รู้หายไปไหน ฉันก็หวังนะว่าเขาจะมาช่วยลูกสาวบ้าง หยุดก่อนค่ะแม่มันเป็นเรื่องน่าอายนะคะ โอ้มันจะเป็นเรื่องอะไรแล้วนะโนบี้มาช่วยเลย มันก็มีปัญหาอะไรหรอกครับ พวกเราควรที่จะไปเล่นกันในเวลาอื่นที่พวกเราว่างอะนะ เอาอย่างนั้นก็ได้ เอาละต่อไปคืองานเทศกาลนี่มันวันนี้งานเทศกาลเทพธิดานะบูชาเทพธิดา แต่มันคงไม่ใช่เวล่าใช่ไหมที่จะออกมาโชว์เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นงานบูชาเทพธิดาของพวกเรา วันนี้เราจะขอพรกับเทพธิดาที่ช่วยปลูก Elder Tree ให้กับพวกเราตลอดหลายปีมานี้ ที่ช่วยเสริมสร้างธรรมชาติที่เหมาะกับการทำงานของพวกเรา โอ้ยเลมมาพูดอะไรเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยวันนี้มันวันพิเศษนะ นายมาปากเสียใส่ฉันนะ ได้ยินด้วยเหรอครับ เอาละถ้าไม่มีอะไรแล้วเราขอเชิญเปิดงานเต้นรำและขอให้ปีนี้ท่านเทพธิดานั้นอวยพรให้กับพวกเรา โอ้โหสาวๆออกมาเต้นรำอวยพรให้แก่เทพธิดา โอ้ ตกลงมีใครบ้างเนี่ยมีเลมเจมม่าแล้วก็คุณเซเลน่า โหนี่เรียงตามความสูงเลยนะครับเนี่ย นะ โอ้สวยงาม นะคุณเซเลน่านี่สวยสุดเลยเนี่ย อะโนบี้ เอาหวัดดีเจมม่า นายเห็นฮาร์มอนไหม ฮาร์มอนเหรอ ฉันว่าฉันเห็นเขาเมื่อกี้นะ นายพูดอะไรนะ ฉันต้องการถามอะไรเขาสักหน่อย เหรอ แต่ฉันไม่ใช่ฮาร์มอนนะ แต่ฉันคิดว่าวันนี้เธอดูน่ารักนะ เฮ้ยจริงเหรอ ฉันเต้นสวยใช่ไหมล่ะ แล้วก็ชุดนี้เหมาะกับเธอนะ เฮ้ย หยุดชมฉันแล้วนะโนบี้ ฮะนั่นฮาร์มอนนี่นะ ฉันไปก่อนนะโนบี้ แล้วเจอกันนะ เห็นผู้ชายปุ๊บจากเราไปปั๊บเลย เห็นฮาร์มอนดีกว่าเรา เธอคงไม่มีปัญหาอะไรกับฮาร์มอนใช่ไหมเนี่ย เอาละแล้วงานบูชาเทพธิดาก็จบลงไป เราก็ได้เวลามานอนกันแล้วนะครับ เมื่อนอนแล้วผมก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อน เนื่องจากผมก็คิดว่าวันนี้นั้นมันนานมากแล้วนะ จากการบูชาเทพธิดาเนี่ยนะ ผมขอ save แล้วผมขอไปนอนก่อนนะครับผมนะ ผมฝากทุกคนกด ชอบกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ